สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับข้างๆบ้านพี่นุนะครับ มีเด็กหัวเกรียนนะครับ คือตอนนี้ข้างบ้านพี่นุเนี่ยเขาจุดพลุกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะครับทุกวันจุดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็คือช่วงนี้มันอยู่ในเทศกาลลอยกระทงนะครับพี่นุอยู่ทางเหนือเนี่ยเขาจะเป็นเทศกาลแขวนโคมเหรอ
แขวนโคมครับ
ใช่ไหมขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องแขวนโคมมาหน่อยครับผม พี่เติ้ลเนี่ยจะเชี่ยวชาญอ้าวลูกชิ้นมาส่งครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาลูกชิ้นแป๊บนึงเพราะว่าพี่เติ้ลเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเห็นป่ะเขาจุดกันปุ้งปังปุ้งปังนะเดี๋ยวเราจะจุดบ้างนะ
อ๋ออันนี้ซื้อลูกชิ้นมาให้พี่เติ้ล
ใช่พี่เติ้ลต้องกินอะไรก่อนถ่ายคลิปไง ถือไว้ก่อนครับผมกลับมาที่เรื่องของกินไปพูดไปได้ กลับมาที่เรื่องของ
ร้อน
กลับมาที่เรื่องของแขวนโคม
ครับ
คือจริงๆวันนี้มันเป็นช่วงลอยกระทงแต่ว่าตามวัดตามอะไรเขายังไม่มีลอยกระทงแต่ว่าทางเหนือเนี่ยเขามีแขวนโคมกันทุกวัดคึกคักมากบรรยากาศในการแขวนโคมซึ่งวันนี้เราจะไปแล้วพี่เติ้ลเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแขวนโคมมากเนื่องจากว่าเขาไปแขวนโคมบ่อยแขวนทั้งปี
ทุกเทศกาล
ทุกเทศกาลคือไม่ว่าผู้หญิงคนไหนที่หลงเข้ามาในชีวิตเขา เขาจะพาไปแขวนโคมหมดนะที่ไหน
ลำพูน
ที่ลำพูน
ครับ
วัดอะไรนะ
วัดพระธาตุหริภุญชัย
หริภุญชัยนี่เห็นไหม
เหมือน
จำชื่อแม่นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยกันนะครับเนื่องจากลอยกระทงยังหาไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีลอยกระทงไปถ่ายได้เราอาจจะถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้เอาก่อนแล้ววันนี้เราจะมาสร้างบรรยากาศนิดนึงเด็กๆเขาเล่นพลุกันปุ้งปังปุ้งปังเราก็เลยนี่จัด10พลุนะครับทั้งพลุโบราณแล้วก็พลุรุ่นใหม่อย่างล่าสุดเนี่ยที่เราเล่นไปแล้วก็คือไรเฟิล377นะฮะ
88
388ไรเฟิล388นะครับนี่นะฮะแล้วก็มีหลายพลุเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นกันทีละพลุเลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจพลุนะครับไม่ว่าจะพลุโบราณพลุรุ่นใหม่หรืออะไรนะฮะก็เข้าไปที่อองไฟเวิร์กนะฮะไปจัดกันได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะอองไฟเวิร์กเนี่ยมีพลุมาให้เลือกกว่า500ชนิดไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นอันแรกก่อนเลยเดี๋ยวจะมืดครับนะฮะเล่นเสร็จเราจะไปแขวนโคมกันไปดูที่อันแรกกันเลย
ไฟเวิร์ก
นี่ทุกคน
อะไร
หน้าตาของอันแรกนี่นะฮะ
อันนี้นะเขาบอกว่าดึงแล้วขว้าง
ทำ ดึงแล้วขว้าง
ครับ
มันเป็นคล้ายระเบิดนะฮะ
สลัก
นี่นะฮะ เอาลูกชิ้นวางก่อนไหมถ่ายคลิปอ่ะ
หัวยังกินอยู่เลยอ่ะ
ห่วง นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับต้องขึ้นคำเตือนไว้เลยว่าสำหรับเด็กๆนะครับพลุอันไหนที่มันจะมีทั้งแบบเล่นได้เล่นไม่ได้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับผม
ครับผม
มาดูอันนี้กันก่อนครับอันที่หนึ่งครับอ่ะบอสแสดงให้ดูหน่อยครับผม
เขาบอกว่าดึงแล้วเคลี้ยงเลยเหรอ
ดึงแล้วเคว้งไปนี่ไปทางนี้ก็ได้ตรงถนนที่โล่งๆ
มือแหกวะเนี่ย
เป็นยังไงครับ
อุ้ยอุ้ยโดนแขนอุ้ย
หูดับ
โอ้
หูดับ
ดังเหมือนกันเว้ย
ดังมากอะ
2 1
ไอ้ลุงอ่ะ
ก็โยนไปแล้วไง
ลูกวัดโยนไปแล้วไง
เอามีกี่ลูก
4 ลูก
ใช่มีสี่ลูกครับ
มี4 ลูก5ไม่ใช่เหรอ
สี่ครับ
สี่พี่
4เหรอ4 5 20อะเนาะ
ครับ
ลูกละ5 บาทนะอันนี้คือ5 บาท เดี๋ยวเราขยับมาที่มันไอ้นี่มันกว้างนิดนึงเดี๋ยวไปตรงนี้นะครับ
ครับ
โยนใส่ไหน
มาก็โยนไปตรงนี้แหละที่โล่งๆเนี่ยดึงแล้วก็ปล่อยไปเลยใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
นี่นะครับ
ดึงทีละอันหรือว่าดึงพร้อมกัน
ดึงพร้อมกันหรือดึงทีละอัน
ดึงพร้อมกันเอ้ยทีรันดีกว่า
ยังไงอะ
ดึงทีละอันไป
ทีละอันนะ
เอาทีละอัน
ครับ
เอาอันนี้อันเดียวจะไปถ่ายหนึ่งแล้ว
ครับ
เอานะ
<laughs> ทำไมพี่เติ้ล
เก่งกูเสียว
เอานะ
ครับเสี่ยวแทนจริง
แทน
เอานะ
เฮ้ยไอ้ลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หุย ขึ้นคำเตือนไว้ตลอดคลิปเลยนะอันตรายไปพอละเดี๋ยวเราไปดูอันที่สอง อันต่อไปทุกคนอันนี้นี่อันนี้รอบนี้ได้มาเป็นกล่อง
ครับ นี่ไม่มีเสียงเลยอันนี้
ได้มาเป็นกล่องสวยงาม
นี่ไง
อันนี้เบาๆครับ
ครับ
เป็นงู
งู
อืม
เป็นงูหลายคนชอบมาดูกันงูนี่ก็คือวางไว้กับพื้นแล้วจุดเลยนี่
ครับ
กล้องมาดูครับ นี่ครับผมอันนี้คืองูเอามีกล่องละอันนะกล่องละ4 บาทเนาะ
4 บาทใช่
อันนี้ 4 บาทถ้าจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวเรางู2 ตัวนี่เป็นงูจริงไม่รู้ไม่กล้าจับนะ <laughs> งูจริงไม่กล้านะฮะน่าจะแบบห่างกันหน่อยเพราะเดี๋ยวงูมันฉกกัน โห
โห
เริ่มดังนะเริ่มดังกันเดี๋ยวเราต้องแบบคือช่วงนี้มันเทศกาลเนาะเขาก็เล่นกันแบบปกติเป็นช่วงเดียวที่ถ้าจะเล่นแล้วจะไม่โดนด่านะครับช่วงเดียวที่ถ้าจะเล่นแล้วจะไม่โดนด่านะครับไปจุดช่วงอื่นที่โดนด่านะครับ
อันนี้มาแล้ว
มาแล้วนี่อันนี้มาแล้วกล้องมาดูใกล้ๆครับ
มาตัวหนึ่ง
ตัวนี้ไม่มีเสียงไม่มีอะไร
อ๋อแค่นี้เหรอ
ใช่มันจะเหมือนจะเลื้อยออกมาเรื่อยๆครับ
เอ้ย
อ๋อ คิดว่าแบบมีโป้งป้าง
น่ะ ไอโออ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่แล้วเห็นป่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเหมือนเนี้ย
เฮ้ยมาดูมุมนี้มาดูมุมนี้มุมนี้มันใหญ่แล้วเห็นป่ะ
เหมือนแคบหมูอะ
เฮ้ยมันไม่หมดนะ4 บาทนะ
เทจัด
เฮ้ยโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยยังไม่หมดเลยนะ
เฮ้ย
ไอ้งูเนี่ยบอกแล้วให้ตั้งห่างกันงูพันกันแล้วเนี่ย
ดูดิดูนั่นนะ
งูพันกันแล้วครับ อันนี้หมดแล้วครับหมดไป1 อันแล้วครับตอนนี้เหลืออันที่2งูตัวนี้ยาวแล้วครับยาวแล้วครับ โอ้แต่มันพอขึ้นสูงมันหักนะ
หมดแล้ว
แล้วว้าว
ได้ไหม อันที่2ผ่านแล้วงูเดี๋ยวไปดูอันที่3อันที่3อยากลองนี้มากอันนี้มาใหม่เรายังไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเล่นเลยหน้าตามจะเป็นอย่างนี้เป็นวงๆแบบนี้เราไม่รู้ว่า
อ๋อ วงเวียน
วงเวียนเหรอ
เรียกเคยเล่นเรียกวงเวียน
เล่นไง
มันเป็นยังไงลอง
จุดแล้วมันจะหมุน
อ๋อเราคือวิ่งขึ้นฟ้าไปใช่ไหม
อ่ะ ต้องลองครับพี่เติ้ลเอาไหนวางล่างวางบนเนี่ย
ไอ้มันมีแหลมแหลมอ่ะแหลมแหลม
อ๋อนี้แหลมๆอยู่ล่าง
เออ
อ่ะ ลองดูครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้พี่
อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้อัน3 บาทนะ
3 บาทนี่เลย
อันละ 3 บาท
อันนี้ราคา3 บาท
เฮ้ยซื้อ4 บาทดีกว่า
3 บาทไอ้4 บาทเล่นนานกว่านะ
4 บาทได้นานกว่า
ใช่
วอก็มีไฟแช็กเหรอเอาไว้ทำอะไรกันไฟแช็กอะ
ใช่ครับ
บอสอะดิจุดธูปไหว้พระอะดิตอนคืนอะ
จุดธูป จุดกำยานพี่
อ๋อจุดกำยานโอเคไม่มีอะไรเสียหาย
จุดกำยานฮะ
โอ้ย เอาละครับเฮ้ยสวยสวย เฮ้ยสวยเอาโยนต่อเลย
สวยจัดนะครับ
สวยงามครับ
เฮ้ยมันนี่นานวะ
โอเคนั่นแหละครับอันที่3ผ่านไปเดี๋ยวเราจะมาดูอันต่อไปนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับเป็นอันที่4 Star Kid นะครับมาดูเลยนะครับ Star Kid นี่มันจะมีแบบอ๋อข้างในมันจะมีหลายสีเว้ยเฮ้ยพี่เติ้ลมีสีดำมีสีแดง
ไปบ้าน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะฐานไม่มีเหรอ
มีสีแดงเฮ้ยมีสีเขียวด้วยว่ะมีหลายสีนะครับ
เฮ้ย อันนี้ฐานหลุดชำรุด
ย้อนใหม่ไปลองดูก่อนพี่เติ้ลลองดูก่อนมันคืออะไร
จุดแล้วนะครับ
พี่เติ้ลลองดูครับ เป็นยังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายไหม
ยังไงหรือเปล่า
โอ้ย
ต้องเล็งแล้วก็ อ๋อประมาณนี้
อันนี้
จุดพร้อมกันครับแดงกับเขียวครับ
หนึ่งสองสาม
ไอแดงงบไอเขียวครับ เฮ้ยเฮ้ย ในกล้องเห็นไหมเนี่ย
เห็น
ว้าวโอเคครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับแสงเลเซอร์อันที่เป็นอันที่4ใช่ป่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือป๊อปคอร์นนี่2อันนะ ป๊อปคอร์นเขาบอกว่าจะเหมือน
ผู้โอ่ง
พลุโอ่งเดี๋ยวลองดูป๊อปคอร์นครับผม
อืม โห
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยมันเป็นเป๊ะ
อ๋อมันเหมือนแบบป๊อปคอร์น เหมือนป๊อปคอร์นระเบิดอ่ะ อ๋อป๊อปคอร์นกำลัง เหมือนป๊อปคอร์นทำงานอ่ะ
เออสวยดีอ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกว่าจุดหมดแท่งนะ
เล่นได้นานว่ะ ฮะ คุ้มเลยนะ
<laughs> คุ้ม
สำหรับผู้ที่ต้องการเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนานๆ คุ้มมากนะเนี้ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ
17 บาท
17 บาทนะ เอายังไม่จบนะ
ยัง เอาอีกดอกนึงเอาอีกดอกนึง
อีกนิดนึง
เอา
เออเอา
อีกนิดนึง
เออเอา
อีกนิดนึง
หมดแล้วอันต่อไปอยากดูนี้ มาถึงอันที่6แล้วครับนี่พี่เติ้ลบอกว่าชื่อกบดำกบแดง
ไม่รู้มันเป็นกบอ่ะมันกระโดดอ่ะ
มันพันๆไว้อ่ะลอง
โอ๊ย ไฟมันตามไฟมันตาม
โอเค เป็นยังไงครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้แค่นี้เหรอมันจะโดดนะอันนี้เล่นแล้วต้องระวังนะอันต่อไปเรามาดูกัน อันนี้ดีกว่า
นี่
ยาวๆเนี่ย
ยาวๆ
อันนี้นะเสียงดัง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะอุ้ยไดนาไมต์
อุ้ย มันเหมือนพวก
ไปโยนแลมโบ้เฮ้ยถ้าไปโยนใส่สระน้ำมันจะระเบิดปะวะ
บุหรี่หรืออะไรนะ อันนี้มันชื่อแลมโบ้นะเดี๋ยวต้องขอไปด้านนอกดีกว่า ด้านนอกแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปด้วยเอาไปให้หมดเลย
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นแลมโบ้แท่งๆมันจะเป็น3อย่างนี้ ในกล่องมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ โอเค
อันใหญ่อยู่นะอันใหญ่อยู่นะ
มาดูกัน เฮ้ย
จุดไหมจุดไหม
ไปแล้ว เป็นยังไง อ๋อ
ปัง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 
5 นัด
5 นัดเท่านั้นเอง
ถ้าอันสั้นๆที่เด็กเขาเล่นมันจะนัดเดียวไง อีกทีนึง
จะใช้ก็ได้พี่
มันไม่เท่
มันไม่เท่
อ่ะ5 นัด เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หูดับ
มาถึงอันที่8แล้วโดนอันที่8เป็นจรวดนี่ครับ
จะรวดจะรวด
8นี่คือมันจะสามารถตั้งไว้ได้ ลองอันเดียวก่อน ลองอันนึงก่อน วิ่งก็ เฮ้ย ดาบเหรอเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มันพุ่งแบบมันพุ่งไร้ทิศทางมากเลยพี่
รู้สึกกลัวแล้ว
รู้สึกกลัวแบบสุดหัวใจ
อันนี้กูรู้สึกกลัวแบบว่ามันจะไป
ต้องใช้ที่กว้างกว่านี้
อันนี้เล่นที่แคบไม่ได้นะอันนี้ต้องที่กว้างๆแล้วไม่มีบ้านคนเลยต้องเกาะกลางน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะ
กลางน้ำ
พอแล้วอันเดียวพอแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ลำพูนแล้วนะครับนี่ข้างหลังนะฮะวัดพระธาตุหริภุญชัยเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีพิธีกรเนี่ยที่แบบว่า
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญเกี่ยวกับลำพูนกับการแขวนโคมนะมาบ่อยนะครับอ้าวพี่เติ้ลเอาอย่าเพิ่งกินนะครับนี่ตอนนี้พี่เติ้ลกินก่อนเลยซื้ออะไรบ้างครับผม
มาบ่อย
สับปะรดอย่างเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอเค
เฮ้ย
ไม่ต้อง
เฮ้ยผมว่าเรา
ไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นเนาะ
ไปฝั่งนู้นกันดีกว่าไปฝั่งนู้นดีกว่าไป
ฝั่งนี้รถ
โอเคเราก็มาอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนพี่เติ้ล
เดี๋ยวก็ซื้อ
มึงก็มาทำงานหน่อยดิโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเล่าประวัตินิดนึงไม่ใช่ประวัติวัดนะประวัติ <laughs> ว่าพี่เติ้ลเนี่ยยังไงมีความผูกพันยังไงกับที่นี่ที่ลำพูนคือมาบ่อยโคมในแขวน10 รอบแล้วนะฮะ
มันสวย
ติดใจอะไรที่นี่ เลิก
มันสวยดีแล้วก็
ทำไมคุณเลิกลักเหมือนแบบเฮ้ยใครจะมาเจอหรือเปล่าวะ
พี่เลิกลากอ่ะ
เหมือนคุณระแวงอ่ะ
ระแวง
เหมือนประมาณว่าเคยพาใครมาหลายคนเขาจะมาชนกันที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
บอกให้เล่าหน่อยเป็นยังไง
เอาจริงๆเลยอ่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ต้องไปดูข้างในมันจะมีเขียนอยู่
เอาแล้วที่คุณเล่าให้พวกผมฟังอ่ะคือผมเล่าให้ฟังก็ได้
อ่ะ
คือพี่เติ้ลเนี่ยมีผู้หญิงกี่คนเนี่ยเขาจะพามาแขวนโคมหมด
แขวนโค
ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนนะที่เข้ามาหาเขาเนี่ยอันดับแรกเลยเขาจะชวนไปขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นใช้เส้นทางสายประวัติศาสตร์ก็คือต้นยาง
ต้นยาง
<laughs> แล้วเพื่อสร้างความประทับใจเขาจะพาเขามาแขวนโคมที่ลำพูนใช่ไหม
ครับ
มากลางวันและกลางคืน
มาทั้งกลางวันและกลางคืน
มีทั้งกลางวันและกลางคืนอ่ะคนไหนมากลางวันเม้นคนไหนมากลางคืนเม้นโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะเดี๋ยวพี่ต้นเก็บอินเสิร์ตไปด้วยนะ
เราต้องล้างมือด้วย
ทำไมพี่เติ้ลดูเลิกหลัก
อยากให้เก็บอินเสิร์ตมาคือมันสวยสวยสวยมากอะ มาครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราต้องมาหาซื้อโคมใช่ไหมพี่เติ้ล หรือว่าจะทำมาเองได้ไหม
ทำเองจริงๆก็ได้แต่ว่ามันก็จะ
สะดวกสบายมาซื้อ
ที่นี่ดีกว่าใช่
ที่วัดก็ได้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีแบบไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบเริ่มต้นใช่ไหมพี่ต้นบูชา ลูกละ99 บาทแต่ว่า จะมีแบบไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ
1,500
เฮ้ย 1,500 เฮ้ยอันนี้ดูตรงนี้ แบบว่าประมาณว่า99 บาทธรรมดาไปไงเราอยากได้1,000อย่างนี้ก็คือจัดเลย
เอาไปแขวนตรงไหน
นะฮะแล้วไปแขวนตรงไหนครับอันนี้แขวนที่เดียวกันไหม หรือว่า อันนี้ได้แขวนในวิหารเลย โอ
อ๋
้
อ
ขายทอง
<laughs> จำก่อน
ขายทองเชื่อผม
ขายทุกรอบเลยป่ะ
อันนี้เป็นแบบธรรมดาที่เขาแบบแขวนกันทั่วไปเราดูอันพิเศษเลยพี่เติ้ลอันใหญ่เลยดีกว่าไหนๆเรามาทั้งทีเฮ้ยแต่คุณมาหลายที
เออ เออ
เฮ้ยมีเสื้อด้วยเหรอเสื้อก็มีนะครับ
ปัจจัยร่วมทำบุญกฐิน
เสื้อมีไซส์นี้ไหมครับ อ๋อเหลือแต่ไซส์ M อดเลยไปเดี๋ยวเราไปซื้อโคมดีกว่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเราดูอันใหญ่ๆดีกว่าพี่เติ้ลเอาสีขาวใช่ไหมโอ้ใหญ่ขนาดนี้เหรอพี่เติ้ล
ไม่ใช่อ่ะ
อุ้ยอันนี้คือใหญ่สุดเลยปะเนี่ย
5,000
5,000ครับ
อุ้ยไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเสีย
ไม่เท่าไหร่ขายทองเดียว
ขายทองครับ
สีพี่เติ้ลบอกสีขาวตรงนี้มีสีขาว
สีขาวสีขาว
อันนี้เอานี้ แล้วใครไปเคาะอะไรเล่นวะ
เขาทำบุญ
เดี๋ยวใจเย็น
สีฟ้า
จริงๆอ่ะโคมเนี่ยมันเป็นตามวัน
ตามวัน
สีตามวัน
วันอะไร
วันเสาร์สีม่วง
แล้วสีขาววันอะไร
งง ช็อต
สีขาวเนี่ยเขาทำเพิ่ม
ฮะเอาลงได้เลยไหมเอาสีขาวครับผม สรุปแล้วนะครับเราได้โคมใหญ่ที่สุด นี่
เรียบร้อย
อะไรอะ
พัง
พังเหรอ
พี่เติ้ล
ใจเย็นพี่เติ้ลเหลือสีเดียวพี่เติ้ลอยากได้สีขาว หมดนะฮะคือขายดีโอเคป่ะเดี๋ยวเราเขียนชื่อนะครับ
อะไรอ่ะบี
บี มาเยือน
พี่เหมือนเป็นมาเฟีย
เขียนตรงนี้ เฮ้ยห้ามเขียนอะไรไม่ดีนะเอาสิ่งไม่ดีกลับไปกับตัวเรา
ใช่
เรียบร้อย
ไหนพี่เติ้ลมีรูปเคยมาลอยโคมดูแป๊บๆดูแป๊บผมดู
แขวนโคมแขวนโคม
ไม่ต้องให้กล้องดู ผมดูเฉย เฮ้ยแป๊บนึงผมดูแป๊บนึงไม่ใช่ผมไม่ให้กล้องดูไม่ให้กล้องดู
อย่าเดินเยอะอันตราย โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันจะกลับอีก
เกิดอะไรขึ้น
พี่เติ้ลเพิ่งมาที่เนี่ย เมื่อวันสองวันนี้เนี่ย
อ๋อ
มาแขวนโคมนะครับ อันนี้เขียนชื่อเฉยๆเรายังไม่ได้แบบขอพรขออะไรเลย
อ๋อ
ถ้าจะขอพรนะผมขอให้แบบให้คนที่ดู CLASSIC NU เนี่ยแฟนคลับนะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลย เฮงๆรวยๆเอาเหรอ
เอาเขียนไปแล้วนะสุขภาพแข็งแรง เอาอันอื่นดิ
ให้ใครให้ใครเขียนให้ใคร
ไม่ ผมเอง
เขียนให้คุณ
โอ้เห็นแก่ตัวคุณอะ
ผมให้ FC ไงเอ๊ะครับ FC คลาสสิคนุนะครับสุขภาพแข็งแรงรวยรวยถ้ามันถ้าจริงนะนี่เลย
ถ้าจริงนะ มีถ้าจริงนะด้วยเหรอ
ให้เลยให้ความจน ทิ้งไว้พี่เติ้ล ตอนนี้นะครับนี่โคมของเรานะฮะเทียบกับอันธรรมดานะระดับเสี่ยเติ้ลมานะฮะไม่ธรรมดานะครับ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผม
ของที่ชอบเก็บจังเลย
พี่เติ้ลเขาไม่ค่อยอวดรวยเท่าไหร่นะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแบบรอบๆนะว่าแขวนตรงไหนจะสวยนะไปมาเจออันใหญ่นะครับอันใหญ่นะ แต่
เดี๋ยวเขาก็เอาออก
อุ้ยแต่ของเราใหญ่กว่านะ
ใช่เพราะว่าเขาจะไม่เอาออก
แขวนข้างในได้ครับ โซนอันใหญ่ครับ
อุ้ยทำไมเราไม่เจออันนี้วะ
โอ้อันนี้ใหญ่ ใหญ่ของเราอีกเหรอ
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่เขาแขวนให้นะครับโอเคครับผมนี่ครับคลาสสิคนุนะครับ
จะอยู่อีกนานตรงนี้ นี่อยู่นานครับ อยู่นานอยู่ไหม
คลาสสิคนุอยู่ตรงนี้นะครับ
เอ๊
ใครมาแขวนโคมที่ลำพูนนะครับแล้วมาถ่ายรูปที่คลาสสิคนุนะครับถ้าใครมาถ่ายรูปได้นะครับก็อัพลงโซเชียลเลย เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็แขวนโคมยักษ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวข้างหลังนี่นะครับก็คือ
พระธาตุ
พระธาตุเคยมาไหมพี่เติ้ล
ครับ
ตอนที่มากับผู้หญิงนี่คือมาได้มาไหม มาถึงตรงนี้ไหม
บางคนก็ถึงบางคนก็ไม่ถึง
นะฮะแล้วแต่ว่าวันนั้นอากาศร้อนหรือเปล่า แต่นี่มากลางคืนนะ
ไม่ ครับ
อากาศเย็นสบายเลยนะแล้วก็พระธาตุสวยมากเอาจริงๆพี่นุเคยเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับจริงๆผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยบ่อยมาก
อืม
เดินผ่านก็เดินแล้วนะฮะ เอา ไปเคาะอะไรเดี๋ยวสอนเทคนิคการเก็บ insert นิดนึง
เมื่อกี้
เดี๋ยวให้พี่ต้นเนี่ยสอนเทคนิคการเก็บ insert สวยๆแล้วพอได้รู้เทคนิคเนี่ยพี่ต้นทำตามแล้วเก็บไปฝากคนดู
ครับ
เดี๋ยวเราใช้นี่ฮะเทคนิคการใช้มือถือเก็บ insert ง่ายๆเลย
ง่าย
ได้ภาพนะไปใช้ได้นะพอพี่ต้นเนี่ยจะสอนพี่ต้นอีกทีนึงเดี๋ยวถอยนะถอยบอสถอยก่อนนะครับ
ๆนะครับ
ถอย
ตรง
แล้วยังไงครับ
กดปุ๊บถ่ายปุ๊บ
ปึ๊บแล้ว
ดูที่เท้า
ดูเท้าครับสังเกต
คือได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูผลงาน นี่ครับ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้
วีบี้เด้งอะไรมาเนี่ย
ไปดู insert กันเต็มๆครับไป เราก็ไปดูภาพอินเสิร์ตสวยๆนะครับกันมา
ครับ
ก่อนจะจบคลิปนะครับจริงๆก็คือแถวทางเหนือเนี่ยเขาก็จะเป็นประเพณีคือมีทุกวัด
ครับ
แต่ที่ลำพูนเนี่ยคือเยอะเยอะมาก
เยอะมาก
ครับมีโคมสวยๆเยอะแล้วเขาก็นิยมมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวในส่วนของประวัตินะครับมอบให้พี่เติ้ลเป็นคนอธิบายครับผม
โคมเนี่ย นะครับประวัติเลยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
เลิกลักมากอะ
หลักเห็นผู้หญิงไม่ได้
ประวัติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วเดินมาหาพระธาตุเนี่ยอยากรู้ประวัติเดินเข้ามานะครับมันจะมีที่สแกนอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อนี่
เนี่ยครับ
นะฮะ สแกนเราก็สแกนเข้าไปนะฮะที่ QR code นะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วเราก็กดตรงนี้
ครับ
อ่ะแล้วใครอยากรู้ประวัตินะฮะเราก็จะมีหน้าเว็บอ่านเอาก็ได้นะฮะถ้าขี้เกียจอ่านกดฟัง
วิหารพระบาทสี่รอย
เนี่ยนี่ครับ
นี่ครับ
เป็นวิหารสร้างใหม่ ตั้งอยู่ด้านหลังวิหารพระพุทธ
โอเคอันนี้มันเป็นประวัติวิหารผมถามถึงประวัติโคมเนี่ย
ครับ มันเป็นประเพณีของเขาอยู่แล้วมัน
เอ
เป็นโคมล้านนา
อโคมล้านนาเขาเรียกโคมล้านนานะ
นะครับคนล้านนา โคมล้านนาหรือว่าคนที่ส่วนใหญ่เขารู้จักก็จะเป็นโคมยี่เป็ง
เขาจะทำกันตอน
ประเพณียี่เป็ง
หลังออกพรรษาไม่ได้อะไรเลย
เป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือ
ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไปหาเอาไปหาใน Google ว่าโคมล้านนาคืออะไรไปหากันเอง
กูรู้แค่ว่ามาแล้วประทับใจ
มาประทับใจนะครับทุกคนที่พามาประทับ
ครับ
ทุกรอบที่ประทับใจเหรอ
ใจหมด
ครับ
เริ่มหิวแล้วข้างหน้ามีร้านค้าที่ว่าพี่เติ้ลซื้อตั้งแต่แรก พี่เติ้ลคงไม่หิวเท่าไหร่แต่พี่นุเริ่มหิวแล้วครับหิวอ่ะ
หิว เออ
ไปดูร้านค้ากันว่ามีอะไรกินปะครับ เอ้า ลักของมาจากวัดครับผม ที่แขวนโคมครับ
มันติดมือมา
วันนี้เราก็นะพามาอยู่ในบรรยากาศของช่วงลอยกระทงอ่ะ
ก่อนลอยกระทง
ใช่เป็นบรรยากาศของการแขวนโคมล้านนาแทนนะครับ
ครับ
ถ้าใครจะมาเที่ยวพี่เติ้ลก็ได้ไปหลอกถามแม่ค้าแล้ว ว่าเขามีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
วันศุกร์นี้
วันศุกร์นี้
วันที่19
วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันที่เรามา15นะ
15 15
16 17 18 19 4 วัน
6 17 18 19 4 วัน
พี่เติ้ลยังได้อีก4คนเอาละครับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับชิวๆกับคลิป vlog นะคลิปนี้น่าจะชื่อคลิปว่าแขวนโคมใหญ่ที่สุดในวัดโดยเสี่ยเติ้ลสายหมีภูวิลล่าเชียงใหม่สารพียาวจัง คลิปยาวจังไปเจอกันใหม่ครับผม